สวัสดีครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องวิตามิน บี ครับซึ่งเป็นสารอาหารที่สำคัญมากๆ โดยเฉพาะสำหรับคนวัย สี่สิบ บวก ที่ต้องเริ่มใส่ใจดูแลสุขภาพเป็นพิเศษเลยล่ะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมวิตามินกลุ่มนี้ถึงเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย
ก่อนอื่นเลยนะครับ หลายคนอาจจะเข้าใจว่าวิตามิน B คือวิตามินตัวเดียว แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่เลยครับ มันคือทีมเวิร์กของวิตามินถึง แปด ชนิดที่ทำงานร่วมกัน หรือที่เราเรียกว่าวิตามิน B complex นั่นเองครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับว่ามันคือโรงไฟฟ้าของร่างกายเราทำหน้าที่เปลี่ยนอาหารที่เรากินเข้าไปให้กลายเป็นพลังงานเพื่อไปหล่อเลี้ยงเซลล์ทุกๆ ส่วนเลยครับ
และนี่คือภาพรวมทั้งหมดที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ครับ เราจะเริ่มตั้งแต่พื้นฐานเลย ไปจนถึงบทบาทสำคัญในการปกป้องสมองและหัวใจ ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน วิธีการทานที่ถูกต้อง ข้อควรระวังต่างๆ แล้วสุดท้ายคือ แหล่งวิตามิน บี ดีๆ จากธรรมชาติครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่จุดแรกสุดกันเลยทำความเข้าใจกันก่อนว่าทำไมวิตามิน บี ถึงได้ฉายาว่าเป็นขุมพลังที่แท้จริงของร่างกายเราครับ
พอเราเข้าใจภาพรวมแล้วก็มาดูกันต่อที่อวัยวะที่สำคัญมากๆ สอง อย่างนั่นก็คือ สมองและหัวใจของเราครับ ในส่วนนี้เราจะมาโฟกัสกันที่วิตามิน บี สาม ตัวหลักอย่าง บี สิบสอง บี หก และ บี เก้า ที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนฮีโร่คอยปกป้องเราอยู่ครับ
และนี่คือคำถามที่สำคัญมากเลยครับ เอ่อ แล้วทำไมพออายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปถึงมีความเสี่ยงที่จะขาดวิตามิน บี สิบสอง มากกว่าคนวัยอื่นเขาล่ะ เรื่องนี้ต้องตั้งใจฟังเลยนะครับ
คำตอบมันอยู่ในร่างกายของเรานี่เองครับ คือพอเราอายุมากขึ้นเนี่ย กรดในกระเพาะอาหารที่เคยมีเยอะๆ มันก็มักจะผลิตได้น้อยลง ทีเนี้ยเจ้ากรดตัวนี้แหละครับที่สำคัญมากในการช่วยดึงวิตามิน บี สิบสอง ออกจากอาหาร พอกรดมันน้อยลงการดูดซึมมันก็เลยทำได้ไม่ดีเท่าเดิมนั่นเองครับ
แล้วถ้าเกิดขาด บี สิบสอง ขึ้นมาล่ะ จะเป็นยังไง อาการที่ตามมานี่น่ากังวลกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่อาการชาตามปลายมือปลายเท้า เดินแล้วรู้สึกจะเซเซทรงตัวไม่ค่อยอยู่ ไปจนถึงภาวะสมองเสื่อมถอยเลย ที่น่ากลัวก็คือบางอาการเนี่ยคล้ายกับอัลไซเมอร์ระยะแรก ๆ มากเลยครับ ซึ่งบางทีสาเหตุจริง ๆ อาจจะมาจากการขาดวิตามินตัวนี้เท่านั้นเอง นอกจากสมองแล้วหัวใจก็สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ ในเลือดของเรามันจะมีสารเคมีตัวหนึ่งชื่อว่าโฮโมซิสเตอีน ถ้าสารตัวนี้มีระดับสูงเกินไปเมื่อไหร่ มันจะกลายเป็นตัวร้ายทันทีเลยครับ เพราะมันจะไปเพิ่มความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดทั้งที่หัวใจแล้วก็สมองเลย
แต่โชคดีที่เรามีทีมฮีโร่ครับ วิตามิน บี หก บี เก้า หรือที่เรารู้จักกันในชื่อโฟเลตแล้วก็ บี สิบสอง สาม ตัวนี้แหละครับจะทำงานร่วมกันเพื่อคอยควบคุมระดับโฮโมซิสเตอีนให้อยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัย ซึ่งก็เท่ากับเป็นการป้องกันโรคจากต้นตอเลยทีเดียวครับ
เอาละครับ นอกจากเรื่องป้องกันโรคร้ายจากภายในแล้ว วิตามิน B ยังมีประโยชน์แบบที่เราสัมผัสได้ในชีวิตประจำวันอีกด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังงาน การรับมือกับความเครียด หรือแม้กระทั่งเรื่องความสวยความงามครับ เคยรู้สึกไหมครับว่าทำไมพออายุมากขึ้นแล้วรู้สึกเหนื่อยง่ายจัง นี่อาจจะเป็นคำตอบก็ได้นะครับ วิตามิน บี หนึ่ง เนี่ยจะช่วยเปลี่ยนคาร์โบไฮเดรตให้เป็นพลังงาน ส่วน บี สอง ก็ช่วยเปลี่ยนไขมันให้เป็นพลังงาน ถ้าเราขาด สอง ตัวนี้ไป ต่อให้กินอาหารดีแค่ไหน ร่างกายก็เหมือนรถที่น้ำมันเต็มถังแต่สตาร์ทไม่ติดนั่นแหละครับ ส่วนเรื่องความเครียด วิตามิน บี ห้า คือผู้ช่วยคนสำคัญเลยครับ มันจะเข้าไปช่วยสนับสนุนการทำงานของต่อมหมวกไต ให้ผลิตฮอร์โมนที่ช่วยให้เรารับมือกับความกดดันต่างๆ ได้ดีขึ้น พอเรารับมือกับปัญหาได้นิ่งขึ้น ความเครียดมันก็จะลดลงไปเองครับ
และแน่นอนครับ เรื่องความสวยความงามจากภายใน วิตามิน B ก็มีบทบาทสำคัญเหมือนกัน อย่างวิตามิน บี สาม จะช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นทำให้ผิวพรรณเราดูเปล่งปลั่งมีเลือดฝาด ส่วนวิตามิน บี เจ็ด หรือไบโอติน อันนี้หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีเลย เรื่องการบำรุงเส้นผมและเล็บให้แข็งแรงครับ
พอรู้ประโยชน์มากมายขนาดนี้แล้วคำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วเราจะบริโภควิตามิน B อย่างไร ให้ร่างกายได้รับประโยชน์สูงสุดล่ะครับ เรามาดูเคล็ดลับง่ายๆกันครับ มีเคล็ดลับง่ายๆ สอง ข้อที่สำคัญมากๆครับ ข้อแรกเลยคือ ควรทานตอนเช้า เพราะวิตามิน B ช่วยสร้างพลังงาน ถ้าไปทานก่อนนอนอาจจะทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่าจนนอนไม่หลับได้ครับ ข้อ สอง คือต้องทานอย่างสม่ำเสมอ เพราะวิตามิน B เป็นชนิดที่ละลายในน้ำ ร่างกายเราเก็บสะสมไว้ไม่ได้ ส่วนที่เกินก็จะถูกขับออกไปหมดเลย ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องเติมเข้าไปใหม่ทุกวันครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ก่อนจะไปหาซื้อมารับประทาน มีเรื่องสำคัญมากๆที่ต้องรู้ก่อนนะครับ นั่นก็คือข้อควรระวังต่างๆ ที่เราจะมองข้ามไปไม่ได้เลย ประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยคืออย่าทานมากเกินไปครับ อะไรที่มากเกินความจำเป็นก็ไม่ดีทั้งนั้น อย่างวิตามิน บี สาม ถ้าได้รับมากเกินไปอาจทำให้หน้าแดง คัน หรือมีผลต่อตับได้ หรือวิตามิน บี หก ถ้าได้รับมากเกินไปก็อาจจะไปทำลายเส้นประสาทของเราเสียเองได้ครับ เพราะฉะนั้นควรทานในปริมาณที่แนะนำเท่านั้นก็พอ และอีกเรื่องที่คนวัยนี้ต้องระวังเป็นพิเศษเลยก็คือ ปฏิกิริยากับยาที่ทานอยู่เป็นประจำครับ อย่างเช่น ยาลดกรดในกระเพาะอาหารเนี่ยจะไปขัดขวางการดูดซึมวิตามิน บี สิบสอง อย่างรุนแรงเลย หรือยาคุมกำเนิดก็อาจทำให้ระดับวิตามิน บี หก และ บี เก้า ในร่างกายลดลงได้เหมือนกัน ดังนั้นทางที่ดีที่สุดควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนเสมอครับ แน่นอนว่านอกจากการทานอาหารเสริมแล้ว วิธีที่ดีที่สุดก็คือการได้รับวิตามิน B จากแหล่งธรรมชาติครับ แล้วอาหารอะไรบ้างล่ะที่เราควรจะเน้นทานเป็นพิเศษ
ข่าวดีก็คือวิตามิน B อ่ะมีอยู่ทั่วไปในอาหารที่มีประโยชน์ครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมัน ไข่ นม ผักใบเขียวเข้มต่างๆ ถั่ว แล้วก็ธัญพืชที่ไม่ผ่านการขัดสี การทานอาหารที่หลากหลายและครบถ้วนตามนี้ ไม่ใช่แค่จะได้รับวิตามิน B นะครับ แต่ยังเป็นพื้นฐานสำคัญของสุขภาพที่ดีสำหรับคนวัย สี่สิบ บวก ที่ช่วยลดความเสี่ยงจากโรคต่างๆ ที่เรากังวลกันได้ด้วยครับ
สุดท้ายนี้อยากจะฝากข้อคิดไว้นะครับว่า การลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด คือการลงทุนกับสุขภาพของคุณเองในวันนี้ การเริ่มต้นดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ คือการสร้างรากฐานที่แข็งแรงสำหรับชีวิตในวันข้างหน้าของเราครับ และถ้าไม่อยากพลาดสาระความรู้ดีๆ ด้านสุขภาพแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ